อันนี้
อืม
ที่อัดนกกระทาที่นี่อบ ที่มันก่อนที่จะมาอัด
อ๋ออบอ๋อขี้นกที่มันออกมา
ค่ะเราต้องอบก่อนฆ่าเชื้อแล้วก็มาอัด อัดแล้วไปตากอย่างนั้น
อ๋อ ขี้นกกระทาเพื่อนๆอบ
ค่ะเครื่องอบ
โอ้ทำ
เพราะเราทำงานไม้แล้วก็จะมีเศษไม้เยอะไง
อืม แล้วก็มาอัด
มาอัดนี่
รูปแบบของที่อัดสำเร็จรูปอ่ะเป็นหน้าตาแบบไหน
สำเร็จรูปเป็นเม็ดออกมาเลย
อ๋อแต่วันนี้ไม่มีสต็อกใช่ไหม
มีโน่นที่ตากแดดด้วยนะ
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูที่ตากแดดที่อัดแล้วเนี่ยคือพี่ขายยังไงเผื่อลูกค้าสนใจ
ขายกิโลละ20ขายส่ง
อ่ะเอาขี้นกกระทามาใส่
อันนี้กะหล่ำ
ผักกะหล่ำห่อไงคะ
กะหล่ำยังไม่ได้ห่อ
แล้วเก็บ
อ๋อนี่คือขี้นกกระทานี่คืออบแล้ว
ช่าง อัดแล้วก็อบแล้ว
โอ้แล้วเรามองเหมือนกับไออาหารเม็ดเหมือนอาหารหมูเลยอ่ะ
ใช่เราสามารถอัดเป็นอาหารได้ไอ้เครื่องอะ แล้วก็ตาก
โอ้เพื่อนๆนี่ขี้นกกระทา
มันก็จะไม่เหม็นเพราะเราฆ่าเชื้อแล้ว
เอ้าโล20เนาะ
ค่ะ ขายส่งแต่ถ้า
สวนเพื่อนๆ โอ้ เดี๋ยวเราไปชมนกกระทา นี่พี่ก็เอา ขี้นกกระทา พี่ก็ขี้นกกระทามาปลูกผักงามแท้ โอ้ แล้วก็ ขี้นกกระทาพี่ก็จะมาอบแห้งก่อน อบแห้งแล้วก็มาอัดเม็ด อัดเม็ดโดยใช้เครื่องอัดเนี่ย เครื่องอัด เครื่องอัดเม็ดขี้นก โอ้เกษตรกร งานอดิเรกก็คือทำเฟอร์นิเจอร์
จะห่อไงเนี่ยเห็นไหม
อันนี้เพิ่งป
แล้ว
เนี่ยมันจะห่อเนี่ยมันจะห่อเนี่ย
ลูกแล้วขี้นกหวานก่อนแล้วเนี้ย
ตามลายชักเดือนกว่าจะได้ผลผลิต
มาประมาณเกือบ3
พี่ตุล
เดือนเหมือนกันเนาะ
3 เดือนนะโอ้ถ้ากินใบมันได้ใบมันก็
ใบก็กินได้เนี่ยกรอบไม่ได้ใส่อะไรสักอย่างใส่แต่ขี้นกอย่างเดียว
อืม
ขี้นกอย่างเดียวเลยนะ
ค่ะ
แล้ว
แต่ไปกินหัวดีกว่าหัวมันหนักเนาะ
ไอ้พวกผักพวกโรค
โอ้ยแล้วพอตัดหัวออกแล้วกินหน่อ
อืม
อ่อนได้ตลอดนะ
อะไร
ทั้งปีรดน้ำไว้เถอะปีดออก
โอ้เพื่อนๆ
เป็นไอเป็น
แต่นี่เราเห็นแต่ใบมันงามแท้ยังไม่เห็นไอ้ผลิตภัณฑ์เหมือนกับไอ้ตัว ห่อมันเนาะ
จังหวะ
อ๋อนี่มันจะห่อของมันเป็นเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
ห่อจนแน่น
ใช่ใช่
หัวใหญ่แน่นจะเป็น้หัว
โอ หัวใหญ่
หัวใหญ่
อ่ะโอเคไฮไลท์เราเดี๋ยวพาเพื่อนหูมีบ่อปลาด้วยเพื่อนๆต้นจำฉานี้โอ้
ปลาตัวใหญ่แล้ว แต่ว่าอาหาร ปลาไม่ได้ให้อาหาร
ไอ อาคารนี้คือพี่จะทำมาอีกไอ้นกกระทาใช่ไหมเล้านก
ตอนแรกจะทำแต่ทีนี้มันใส่มาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนกก็คงเดี๋ยวจะปลดก็จะใส่ตัวเดิมก่อน
อ๋อ เป็นสถานที่ต้อง
ตอนแรกจะฟักเนี่ยจะทำเครื่องฟักไว้
เป็นอาจจะเป็นที่เรียนรู้หรือเป็นที่ท่องเที่ยวเกษตรกร
ถ้าเป็นที่เรียนรู้เอาเก้าอี้ชุดมานั่งเงี้ยก็ยังไม่ได้ย้ายมาบ้าง
โอ้ พี่ก็มีเวลามีแรงพี่ยังทำได้อีกเยอะเลยเนี่ย
ไม้สวยโอ้ทำเลยสองผัวเมียกันนะทำเองไม่จ้างใครแย่ง
พื้นที่ก็เยอะแยะเลย
อืม
นี่ก็
สระนี้เป็นสระขุดหรือสระอะไรพี่สระธรรมชาติหรือสระขุดไอ้บ่อขุดเนี่ย
ตอนแรกเป็นสระธรรมชาติขุดไปนิดเดียวปรับพื้นขอบเฉยๆ
เอาปรับใช่ไหม
อืม
ไม่ให้มัน
แต่มันแต่ก็คือไม่ได้ลงพลาสติกนะก็
แต่ น้ำก็อยู่นะ
ไม่ได้ลงพลาสติก
ไม่ได้ลองค่ะ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
อืมน้ำมันอยู่
อันนี้เรามาทำเห็ดฟางนะเนี่ยเดี๋ยวเราแห้งเอาขึ้นมาปุ๊บ
โอ้
เอาผสมแห้งกับสดเอามาแล้วก็โรยเชื้อเห็ดฟางใส่ตะกร้า
อืม เป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยไอไลท์เราวันนี้มาดู โรงนกกระทา หลังก็ไม่ได้ใหญ่เนาะ
เปิดให้นกฟัง
เอ้าทำไมต้องเปิดเสียงเลยฮะ
เป็นคอนโดต้องให้ฟัง
เอ้า เห็นไหมก็เปิดเพลงให้นกฟัง
ไข่
อื
ออกมาข้างหน้า
ม
เออต้องเปิดเพลง
ก็ให้เขาอารมณ์ดีไง
บด เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาชมไข่นกกระทาคอนโดของพี่ตุ่น พี่ตุ่นนี่จักปันตัวพี่เนี่ย ทั้งหมดเลย
อันนี้ไม่ถึงพันนะเนี่ยตอนนี้เหลือ 600กว่ามันจะปลดละจะครบปีแล้ว1
ประมาณ 600กว่า
ปี
600กว่าขอถามพี่ตุ่นนิดนึงไอ้คอนโดเนี่ย
อ๋อ1 ปีเราก็ปลด คะ
แล้วแต่เราจะดีไซน์ใช่ไหมชั้นหนึ่งได้กี่ตัวพี่ตุ่น
อ๋อ ชั้นหนึ่งประมาณ50กว่าตัว
ชั้นหนึ่ง50ตัว
55ตัว
55 ตัว
อันนี้แฟนทำเองอ่ะคือเป็นช่างอยู่แล้วเนาะก็คือทำไม้ทำเองทุกอย่าง
อ๋อ ชั้นละ 55ตัว ชั้นที่หนึ่งหนึ่งฐานแล้วก็ขี้เนี่ยพี่ตุ่นได้ขี้มา
ค่ะ ทำที่รองแล้วก็ดึงออกมา
ก็คือ3ชั้นนะแล้วก็
ค่ะ
ขี้ก็ที่ลองดึงเมื่อกี้บอกไปอบ
แล้วก็เอาไปอบ
โอ้โห
อบถังนั้น
นี่คือไข่นกเพื่อนๆ
อันนี้มันจะปลดแล้วเดือนมีนาก็ปลดแล้ว
นี่ไข่ที่พี่เก็บตอนไหนพี่ตุ่นเก็บตอนไหน เก็บตอนเช้าตอนเย็น
แล้วแต่ค่ะแล้วแต่เราจะเก็บลูกค้า
คือไข่มันไหลมาเนี่ยมัน
2 ทุ่มนี่ก็เริ่มเก็บได้แล้วถ้า2 ทุ่มเต็มแล้ว อันนี้เรายัง
รอทีเดียว
รอทีเดียว2 วันเพราะว่า
อ๋อ2 วันแล้วเนี่ย
อันนี้วันเดียวค่ะ
วันเดียวเก็บมาแล้ว
ยังไม่
วันหนึ่งก็ประมาณสัก
ตอนนี้มีนก600กว่าตัวมันก็ประมาณ600กว่าฟองแหละ
600 ฟองต่อตัวต้องเป็นตัวเมียนะก็คือ
ตัวเมียอย่างเดียว
ถ้าปลดระวางพวกนี้เราก็เป็นเนื้อต่อ
เนื้อตัวก็ขายตัว ปกติขาย3 ตัว 100เนาะ
3 ตัว 100ตอนปลดระวาง
ทำให้พร้อมแล้วอะ
3 ตัว 100ปลดระวางเนี่ย อายุของเขาตั้งแต่เราขุนแล้วไข่ได้อะพี่กี่วัน
ก็คือครบ1 ปีไง
1 ปีพร้อมที่จะไข่ใช่ไหม
ตอนนั้นเรายังไม่ได้ฟักเองใช่ไหมเราก็ซื้อตัวมา
โอเค ซื้อตัวมา
อยู่ประมาณเกือบ2 อาทิตย์
ซื้อตัวมา2 อาทิตย์
ก็เริ่มไข่ถ้า1,000 ฟองก็ประมาณ900กว่าฟอง
เดี๋ยวนะซื้อตัวมาตอนมันอายุเท่าไหร่อ่ะพี่ตุ่นตอนที่ซื้อตัวมา
พร้อมไข่ก็ประมาณ95 วันนะ
ราคาตัวเท่าไหร่
ตัว25
อ๋อแล้วพี่ตุ่นซื้อมาตัว25
ใช่
ตัว25นี่กำปั้นเหรอ
ก็ตัวขนาดนี้นะคะ
อ๋อ
แต่ว่ามันก็จะ
แล้วเราก็มาฟัก
ประมาณ 2 อาทิตย์
เรามาเลี้ยงต่ออีก2 อาทิตย์เพื่อปรับสภาพ
ค่ะก็ไข่มาเลยเต็มเลย
ไข่เลยเหรอ
ใช่ แต่ถ้าเราฟักเองก็95 วันใช่ไหมมันก็จะไข่
ตอนที่พี่ตุ่นได้มาตัว เท่าไหร่นะเมื่อกี้
ตัว25
ตัว25นี่คืออายุของเขาเท่าไหร่ล่ะ
อายุก็95 วันแล้วถึงจะมาฟักได้เป็นตัวไข่ได้ สมมติเราฟักเอง
อ๋ออายุ 95 วันแล้วที่
ใช่
ไอ้ต้นทางฟักมา
ใช่ ฟักมาให้เราเลย
อย่างนี้กำไรดีไหมพี่ ความเสี่ยงเรื่องโรคเรื่องอะไรถ้าเราพร้อมเนี่ยต้องถามพี่ตุ่น
ก็ไม่ ก็บางคนก็ถ้าเกิดอาหารไม่ถึงอะนะต้องดูแลดูว่านกเราต้องรู้นิสัยนกอะต้องศึกษาต้องรักมันอะนะ
ใช่ใช่ใช่ต้องมีความรัก
เรารักอะไรก็ต้องเหมือนลูกแต่เป็นคนที่รักสัตว์
โอเค มันอยู่ที่ประดิษฐ์ผลประดิษฐ์พันธุ์ความสำเร็จมันต้องที
บางคนไม่ส่นใจทำความสะอาดอะไรเงี้ยอันนี้เราจะปลดแล้ว
ไอ้ตัวนี้จักกี่วันปลดเลยพี่ตุ่นเนี่ยพี่พร้อมไหมแล้วชุดใหม่จะมาลงใช่ไหม
ชุดใหม่อาจจะฟักเองหรือว่าอาจจะซื้อตัวก็แล้วแต่
อ๋อ
ลองให้เขาปลดออกมา
เราเดี๋ยวเราทำความสะอาดของเก่าฆ่าเชื้ออะไรให้หมดก่อนเนี่ยต้องให้เอี่ยมแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแม่ค่อยจองอันนี้เดี๋ยวจองไว้ก่อน
ก่อนที่เราจะตัวใหม่ต้องเอากรงไปตากแดดตากล้าง
อ๋อต้อง จริงๆแล้วอาคารนี้ก็เป็นมวลเบานะก็ไม่ได้ทึบมีแสงลอดมาใช้ตะข่ายเพื่อนๆเออเออ
ไข่กันยุงอ่ะ
แรกๆพี่ก็มีพัดลมไอ้เปิดปรับอากาศ
มีไงตอนนี้ก็มี
ไอ้น้ำสีแดงนี่เป็นน้ำ
น้ำไอ้วิตามิน
กินหรือ วิตามินมันไหลลงมายังไงเนาะระบบ
ไหลมาข้างหลัง
เออว่ะอ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนๆดู
ก็แค่เนี้ย แต่ว่าเรามีเครื่องกรองน้ำข้างหลังนะกรอง
อ๋อ อ๋อมัน จ่อหัวมาเลย เออว่ะ
อันนี้แฟนผลิตขึ้นมาเองอะ
อ๋อเหรอแฟนของพี่ตุลเป็น
ผลิตเองทุกอย่าง
ถือว่าเป็น ไอเดีย
อันนั้นก็ผลิตเองมา
อันนี้ไอชื่อว่านกกระทาเลี้ยงนกกระทาคอนโดนกกระทาไข่
อะไร ทำเองหมดทุกอย่างนั่นแหละเนาะ
โอ้โหเอ๊ะคุณกุหลาบ
จะซื้อเหรอ
คุณกุหลาบเราสนใจไงเราก็ลองมาดูพี่ตุ่นบอกว่าตลาดไม่พอแล้วล่ะพี่ตุ่นเดี๋ยวมาช่วยปั๊มไข่ให้
ของพี่ยังไม่พอ แต่ถ้าไปต้มใบละ2 บาทแต่เขาขายกัน120นะ
เออ
อ่า
ต่อ 100 ฟองแต่เราเนี่ย
อ่า
อ่า
เราขายทรงก็ใบละบาทใช่ไหม
อ่า อ่า
เอางี้พี่ตุ่นเพื่อนๆเดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆสนใจคือ ใบละ1 บาทนะ
ใช่ค่ะ
ตลาดของพี่ตุ่นนี่ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอลับแลฝายหลวงอ่ะบ้านพี่ตุ่นเพื่อนๆสนใจ
ตอนนี้เขา รับ ไปขายพิษณุโลก
อ๋อเขารับไปขายพิษณุโลก
แพร่อะไรเงี้ยก็ไปหมดเลยนะ
คือไปแบบนี้คือลูกละบาท
ใช่
ลูกละบาทแล้วถ้าไปต้มอาจจะลูก2 บาท3 บาทแล้วแต่
ลูก2 บาทแน่นอนแต่ว่าบางคนเขา8 ฟอง20
เอา8 ฟอง 20
บางคนก็7 ฟอง20
อ่ะสุดยอดเลย อาหารขอถามอาหารเม็ดอาหารนี่คือเป็นอาหาร
ของนกกระทาโดยตรง
อ๋อก็ ไม่ยากเพื่อนๆก็เป็นอาหารสำหรับนก
ดู ต้องเอาแบบนี้ 540
กระสอบนี้จะบาทเหรอพี่ตุ่น
ค่ะกระสอบ
540เหรอครับ
ก็
ต้นทุน
พันตัวก็ต้องหนึ่งถุง
หนึ่งถุง
1,000 ตัวหนึ่งถุงนี่
หมายถึงต่อเดือน
ต่อวันนี่
ต่อ ต่อวัน
ใช่
ก็มันต้องมีต้นทุนแม่ตรงเนี้ย
มีต้นทุน
เออ อืม
1,000 ตัวนี่ต่อถุง
อืม
เราขายส่ง1 บาทใช่ไหมเขาก็ต้องไปขาย120
อืม
แต่ว่าเขาสามารถไปคัดได้
อืม
แต่ถ้าเราลูกน้อยหน่อยเราก็ให้เขา80
โอเค
อืม
โอเคโอเค
เพราะมันเริ่มจะปลดแล้วเนาะ
อืม
แต่ใหม่ๆอะใบละบาทใบใหญ่ก็มีแล้ว
เด็กน้อยน้องบีมอยากได้ตู้ฟัก
มันมีตู้ฟักขายนะเป็นกล่องลังนะที่เขาทำมาไม่แพงนะดูในเน็ตอะ
อ่า
แต่ว่ากรงนี่ต้องคนทำเป็นเนาะนี่ทำเองเนาะ
กรงนี้ต้นทุนตัก จะประมาณ
กรงละพันแล้วมั้งนะพี่
โอ้ไม่แพงแต่กรงละพันน่ะ แม่
อืม
ทั้งหมดน่ะที่ทำเราจะทำขายนะกรงละพันเลย
กรงละพันเหรอ
คือทุกอย่างเอาไปใส่ได้เลย
อ๋อเป็นคอนโดนะหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ใช่ไหมเป็น
ไม่
หก
ชั้นเลย
คือหนึ่งกรงเนาะ
หนึ่งกรงคูณก็เท่ากับ
หกคอนโด
ใช่
หนึ่งสอง 3,000 อันนี้
หกคอนโด
ใช่
3,000
หกคอนโดนี้
500นี่ก็พอละ
เฉลี่ย1,000 ตัวเพื่อนๆ
สำหรับเราเลี้ยง300เนี่ย
อืม
300เป็นถ้าเลี้ยงดีๆมันอาจจะได้วันละฟองใช่ไหมสาม
ชั้นละ 50 ตัว พี่ตุลเฉลี่ยชั้น50ตัวเนาะพี่ใส่
55
55เนาะโอเค
ก็แล้วแต่เราจะทำกรงเล็กกรงใหญ่แล้วแต่ช่าง
อ่ะเผื่อเพื่อนๆถาม
เนาะ
อายุขัยมัน
1 ปี
เรื่องโรคอ่ะเยอะไหมโรค
ไม่เห็นเป็นไรนะนอกจากไข่ไม่ออกคาก้นตาย
ไม่เป็นไรเนาะ ไข่ไม่ออก
เงี้ย
เออ
อายุของมันจะแบบว่าอยู่กันแบบนี้มันมีการตายไหม
บ้าน กรุงเทพ เออ
เรื่องมันไม่แข็งแรงมีไหมกินไม่ทันแต่ไม่มีนะพี่
มาร่วมงานทำงาน
ไม่ค่อยเห็นมีนะแต่นอกจากไข่คาก้นตายเนี่ยไข่ออกไม่ได้
ไม่ค่อยมีนะ อ๋อไข่คาต้นตา
แล้วก็อ้างมาที่ไหน
ลูกใบใหญ่อย่างเงี้ย
โอ้
แฮปปี้
เราก็ยังสงสัยว่ามันไข่มาได้ทุกวันมันออกมาได้ยังไงไหมเนี่ยเออ
ทุกวัน
ทำละ
แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไข่ทุกวันนะอยู่ที่เรา
ดูแล
ดูแลหมายถึงให้อาหารมัน
เออ
แต่
ไม่ให้มันอดเนาะ
มันกินตลอดเลยนะเพื่อนๆกินแล้วย่อยกินแล้วย่อยนะ
อ๋อ
กินแล้วแต่ขี้นกเป็นทองคำนั่นแหละขี้นกได้เราเหมือนเราได้ฟรี
แต่ตอนนี้ไอ้โบ้มันหูละ
เออ
แหละ
หรือจะตอน
เราลงทุนไปขี้นกคือเงินทองคำ
ถ้าเรามี ใช่คือกำไร
เพื่อน
เราแทบไม่ต้องซื้ออาหารเลยก็คือ
อ่า
เอา
อ่าแล้วมึงอยู่ไหน
ปุ๋ย
เด็กๆเด็กๆเออนะไข่ต้มที่เสียบไม้อะนะเดี๋ยวเรา
ไข่ครกไข่ไม้
ไข่โคกไข่ไม้ที่เขาปอก
ก๋วยจั๊บหนูทำก๋วยจั๊บ
ต้องมี
พ่อใครถือของขวัญไปกับแจ้
กระเพาะปลา
กระเพาะปลาไข่นกกระทาต้องมี
พ่อคนที่ห้องเป็น
อ่ะโอเคเราได้ความรู้เยอะแล้วจาก ไข่นกกระทาคอนโดของพี่ตุล โอ้บรรยากาศดีมากวันนี้พา
แต่ว่าบางที
ครอบครัวมา การจะทำ เกษตรกรพอเพียงเนี่ยเอาแบบนกกระทาหลายคนอาจจะสนใจพี่ตุล แนะนำว่าการลงทุนการดูแล ผลกำไรดีไหมครับดีไหมอันนี้ต้องบอกเพื่อนๆอืม
ก็ดีถ้าเราไปขายเองนะ แต่ถ้าเราขายส่งมันก็ได้กำไรตรงขี้นกไปแล้วค่ะ
อ๋อเหรอครับอืมถ้าไปขายเองจะได้กำไร
ดีกว่า
อ่า จุดคุ้มทุนนะครับลงทุนเต็มอาคารพร้อม อีกคอนโดพร้อม
อันนี้ทำเองด้วยมันก็ไม่รู้เนาะค่าแรงเราไม่มีเนาะ
ต่อรอบอายุของเขาเป็นแสนไหมตั้งแต่ต้นทุนของซื้อมาแล้วอาหารเป็นแสนไหมต่อรอบเป็นแสนได้ไหมไม่
ถ้า1,000 ตัว
ปันตัว
1 ปีก็คูณไปอ่ะ
ครับ ได้อยู่นะ
ก็ได้ประมาณ ไม่ต่ำกว่า900ต่อวัน
ต่อวันนะ900ต่อวันปันตัว900ต่อวันคูณปีไปเลยเนาะ โอ้
มันก็ตอนนี้มันก็ตายไปบ้างไงอย่างที่บอกอะแล้วแต่ว่าตายมาแต่ไข่อะ
ครับ อืมอืม
มันคาก้นตาย
อืม อืม โอเคโอเค
ปัญหามัน